ก็คือใครสงสัยใครอยากเห็นเครื่องปั่นแม่หญิงนะคะ วันนี้ได้สมใจแล้ว สวัสดีค่ะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับเครื่องปั่นของแม่หญิง เลยต้องเอามาโชว์ซะหน่อยนึง มันไม่ได้เป็นเครื่องปั่นที่ มียี่ห้อหรือว่าเป็นของแบรนด์เนมอะไรหรอกค่ะ มันเป็นของธรรมดานี่แหละ เพราะว่าแม่หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมใช้ของ แบรนด์เนมเท่าไหร่ อย่างพวกฟิลิป ส่วนใหญ่นะที่นี่นะที่เขานิยมกันนะก็จะเป็น พวกฟิลิป ถ้าของอินเดียมันก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งสุจาตา อันนั้นแม่หญิงมีเครื่องใหญ่เอาไว้ใช้ที่ร้านนะคะ อันนั้นตัวใหญ่เดี๋ยววันหลังจะเอามารีวิวให้ดูเหมือนกัน นั่นคือเครื่องปั่นยี่ห้อที่ดีที่สุดของอินเดียที่แม่หญิงเคยใช้มา มอเตอร์ใหญ่ พลังเยอะ แรง และปั่นละเอียด ปั่นได้เหมือนแป้งเลยตัวนั้นนะคะ วันนี้เอาตัวเล็กมาให้ดูก่อน อันนี้เป็นเครื่องปั่นที่ใช้ประจำวันทั่วไป อยู่ที่บ้านนะคะ มันจะมีตัว อันนี้นะคะตัวเครื่อง บิวตัวเครื่องก็เป็นพลาสติกอะค่ะ ไม่อะไรมาก ยี่ห้อก็ดูเอาเนาะ เนี่ยค่ะก็มี ปรับ ความแรงได้3ระดับ นะคะ ตัวเครื่องเนี่ย1ตัวนะคะ โถปั่นมี3โถ โถใหญ่สุดคือตัวนี้นะคะ ฝา จะมีฝาปิดให้เรียบร้อย มีฝามียางกรุให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ด้านในก็จะเป็นใบมีด ธรรมดาแบบนี้นะคะ เครื่องปั่นทั่วๆไป แต่ว่าข้อดีของเครื่องปั่นแบบนี้คือมันเป็นสแตนเลส ตัว โถเนี่ยมันเป็นสแตนเลส มันจะไม่แตกง่าย มันจะอยู่นานมากเลยอะถ้าคุณมอเตอร์ยาวนานไปจนถึง10ปี โถนี้ก็จะยังอยู่ถึง10ปี ตรง handle มันอาจจะหลุดไป ตัวนี้เวลาใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันอาจจะหลวมแล้วก็หลุดออกไปได้นะคะ อันนี้คือโถปั่นตัวใหญ่สุด อันนี้โถกลางนะคะ เอาไว้ปั่นปริมาณน้อยหน่อย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ใช้ฝาด้วยกันค่ะ ฝาเดียวกัน ทั้ง2โถนะคะ ต่อไปตัวเด็ดคือ โถใหญ่ทั้ง2โถเวลาปั่นต้องมีน้ำนะคะ ตัวเด็ดคือโถเล็ก โถเล็กตัวเนี้ย เอาไว้ปั่นมาซาล่า สบายบือ มาซาล่าแห้งๆเนี่ยนะคะ พวกกะหล่ำมาซาล่าที่เป็นแบบยังไม่บดอะค่ะ หรือว่ามาซาล่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเม็ดๆมาพวกลูกผักชี ยี่หร่า หรือแม้แต่พริก เนี่ย แม่หญิงจะใช้ตัวนี้ปั่นเลย เราทำกินเองในบ้านเราไม่ได้มีปริมาณเยอะก็โถเล็กนี้เลยค่ะ ปั่นละเอียด ปั่นแห้งนะคะ หรือถ้าอยากได้เป็นแบบ มีน้ำนิดหน่อย เช่นพวกชัตตานี น้ำจิ้มต่างๆนะคะ ก็ได้เหมือนกัน คือเอาปั่นโถใหญ่ก่อน พอหยาบๆ เสร็จแล้วก็มาถ่ายใส่โถเล็ก อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็คือ แม่หญิงจะใช้ อยู่นะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ อายุการใช้งาน เท่าที่หมิงเคยใช้มานะสำหรับเครื่องตัวเนี้ย ใช้อยู่ได้ประมาณ 3 ปียังไม่พัง นี่คือที่เพิ่งซื้อมาไม่ใช่เพิ่งซื้อมา ซื้อมา 3 ปีแล้ว มันก็ยังดีอยู่ มอเตอร์มันยังแรงอยู่ไม่มีอืดนะคะ แต่นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษา เช่น you ไม่ควรจะปั่นเกิน 1 นาทีต่อ 1 ครั้ง ปั่นครั้งหนึ่งเนี่ยตืดอย่าเกิน 1 นาทีเพราะมอเตอร์มันจะไหม้ สำหรับเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีมอเตอร์ไหม้นะคะ ข้างล่างมันจะมีปุ่ม reset ไม่ใช่มอเตอร์ไหม้ มอเตอร์เวลามันร้อนนะคะ มันจะมีระบบตัดก็คือมันจะหยุดเลย เราจะต้องรอให้เครื่องเย็นแล้วก็ไป reset ปุ่มด้านล่างนะคะ มันก็จะทำงานได้ต่อไป ก็คือมอเตอร์มันจะไม่ไหม้ว่างั้นเถอะ ราคาแพงไหม ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อมา range ของราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 หรือ 1,500 เท่านั้นแล้วแต่ บวกลบ 1,300 ถึง 1,500 รูปีเท่านั้น คือถูกมาก แล้วใช้งานได้ดี นะคะ ก็คือใครสงสัย ใครอยากเห็นเครื่องปั่นแม่หญิงนะคะ วันนี้ได้สมใจแล้ว สายก็ยาวพอสมควรนะคะ ประมาณ 1 เมตร นะคะ โอเคเนาะ รีวิวเครื่องปั่นไปแล้ว เดี๋ยวถ้าวันไหนเครื่องปั่นตัวใหญ่ว่าง นะคะ แล้วหมิงจะ มา รีวิวให้ดูนะคะว่าความ ละเอียดเวอร์วังของมันคืออะไร <laughs> แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ